สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ศิริ ไดอารี่นะคะวันนี้สิอยู่ที่บ้านนะคะก็เป็นวันหยุดแล้วก็เป็นวันที่กำลังจะออกไปข้างนอกก่อนที่สิจะออกไปข้างนอกก็จะมาทำการรีวิวบ้านให้เพื่อนๆดูนะคะก็เริ่มต้นด้วยการเก็บบ้านให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าเมื่อคืนกลับบ้านดึกนะคะหลังจากที่ทำงานมาก็กลับบ้านดึกก็ทำทุกอย่างเละเทะไว้หมดแล้วแล้วก็กลับไปนอนแล้วก็ตื่นมาก็กะว่าเดี๋ยวจะเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยค่อยออกไปข้างนอกก็ตอนนี้สิก็กำลังจะเริ่มเคลียร์ของนะคะแล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยเพราะว่าเราอยู่กันหลายคนเนาะแล้วก็เคารพเขาเคารพเราเนาะ แล้วตอนนี้นะคะห้องของสิก็เก็บเรียบร้อยใช้ได้พร้อมโชว์แล้วค่ะก็จะบอกก่อนว่าห้องนี้เป็นห้องที่สิพักกันอยู่ทั้งหมด3คนนะคะก็เป็นตึกทั้งตึกเนี่ยจะเป็นตึกของพนักงานทั้งหมดนะคะก็คล้ายๆอาคารที่พักของสาวแอร์ที่เป็นสายการบินเอมิเรตนะคะสาวแอร์เท่าที่สิทราบเนี่ยเขาจะอยู่กันแบบ1คนบ้าง2คนบ้างต่อแฟลต1แฟลตนะคะแต่ว่าของสิเนี่ยมันจะแยกเป็นแบบแฟลต1แฟลตจะมีทั้งหมด3ห้องนอนบ้าง2ห้องนอนบ้าง1ห้องนอนบ้างซึ่งแต่ละห้องนอนเนี่ยจะต้องแชร์กันทั้งหมด3คนนะคะห้องนอนหนึ่งก็จะนอนทั้งหมด3คนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแฟลตไหนมีทั้งหมด2ห้องนอนห้องนั้นก็จะพักกัน6คนนะคะแฟลตไหนมี3ห้องนอนก็พักกันทั้งหมด9คนนะคะแต่ว่าจริงๆมันก็จะไม่ได้6คนหรือว่า9คนเป๊ะเพราะว่ามันอาจจะมีแบบ พนักงานคนนี้ไม่อยู่พนักงานคนนี้ออกพนักงานคนนี้แค่เก็บห้องไว้แล้วก็ตัวเองไปอยู่ข้างนอกกับแฟนอะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณนั้นแต่ว่าห้องของซีเนี่ยเป็นแบบห้องนอนเดียวค่ะเราก็อยู่กันแค่3คนทั้ง2คนที่เป็น partner ของซีเป็น roommate ของซีเนี่ยเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็ตึกนี้เนี่ยทุกอย่างจะเป็นการอำนวยความสะดวกด้วยโรงแรมทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบเครื่องครัวเครื่องใช้ทั้งหมดที่เรามีก็จะมีที่เราซื้อเสริมมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกตู้เย็นพวกเครื่องซักผ้าที่เราต้องใช้ส่วนกลางทั้งหมดแล้วก็โซฟาที่เพื่อนๆเห็นที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็เป็นของโรงแรมนะคะห้องของสีเนี่ยจะ VIP หน่อยคือมีทีวีไว้ให้นะคะก็คือแบบพอเข้ามาถึงย้ายเข้ามาเนี่ยก็มีทีวีตั้งไว้เลยห้องของสีเนี่ยสิ่งที่พอเข้ามาย้ายเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีอยู่แล้วคือพวกเครื่องอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นโซฟาประจำตำแหน่งของสีเวลาที่สีกลับมาบ้านก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าแอร์มันลงหัวก็แบบมีก็ทำให้เนี่ยมีทั้งหมดเลยทุกอย่างเลยนะคะของก็จะกองตรงนี้แหละเป็นคนที่ไม่ค่อยระเบียบเรียบร้อยดอกอะไรขึ้นมาก็จะทิ้งไว้บางทีก็จะแบบ มีของไว้ตรงโซฟาเนี่ยเยอะแยะเลยไม่ค่อยได้จัดอาทิตย์หนึ่งจัดทีเนี่ย ก็เลยทำให้มีผ้าห่มค่ะมีผ้าห่มประจำตำแหน่งอยู่ที่โซฟาเดี๋ยวถือโอกาสพับไปเลยนะคะก็เนี่ยเพราะว่าแอร์มันลงหัวพอดีนะเวลานั่งเราก็จะคุมไปทั้งตัวเลยแล้วก็สาวฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเป็นคนชอบแอร์นะแล้วก็ เขาอยู่ไม่ได้ถ้าอากาศไม่แบบ21องศาอะไรเงี้ยแต่ว่าสีเป็นคนที่อยู่ไม่ได้ถ้าอากาศ21องศาก็เลยปรับกันไปด้วยการที่สีก็ห่มผ้าหรือว่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตเอาอะไรเงี้ยมันก็ต้องปรับอะเนาะเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันทีนี้ก็เนี่ยเป็นเก้าอี้ประจำตำแหน่งก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีสิรินี่แหละปล่อยให้มันเละเทะอยู่คนเดียวแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ของเราไงเขาก็จะไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่สาวๆพวกนี้เขาค่อนข้างที่จะเคารพความเป็นตัวเองไงเนาะของแต่ละคนอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยยุ่งย่ามกับพื้นที่ของเราเท่าไหร่อันนี้ก็เลยปล่อยไปอะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้แหละ แต่ก็ต้องเข้าใจเขา ตรงส่วนตรงนี้นะคะส่วนตรงนี้ก็คือเป็นโซฟาของอีกเพื่อนอีกคนนึงนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีตัวนี้นะคะเป็นทีวีนะคะนี่ที่ฉันเพิ่งถ่ายคลิปเสร็จก็เลยมีไฟอยู่ก็จะเป็นทีวีเป็นโต๊ะอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็มีให้เราเรียบร้อยนะส่วนอุปกรณ์พวกลำโพงอะไรพวกเนี้ยของเราเองทั้งหมดเพราะว่าเราเอามาเสริมให้มันเป็นบ้านของเรามากขึ้นนะคะเพราะว่าเราจะอยู่ที่นี่กันอีกยาวนานเลย แล้วทีนี้เดี๋ยวจะพามาดูตามมาตามมาตามมาทุกคนจะ decoration ทุกอย่างด้วย ความชอบของตัวเองคือทุกคนในห้องนี้มีสิทธิ์ในพื้นที่เท่ากันแล้วก็เลยไม่ค่อย ก้าวก่ายกันละกันว่าเธออยากจะวางอะไรตรงไหนเอากันว่าแบบมันไม่เดือดร้อนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยทีนี้เพื่อนเขาก็แบบคริสเตียนสองคนนี้เขาเป็นคริสเตียนเขาก็จะจัด decoration จะบอกก่อนว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับคริสต์มาสเขามากเลยนะแล้วก็ส่วนใหญ่เท่าที่เรารู้เนี่ยเขาจะอะไรนะจัดต้นคริสต์มาสกันตั้งแต่เดือนกันยายน หรือประมาณปลายเดือนกันยายนเขาจะเริ่มจัดแล้วก็เลยสังเกตเห็นว่าเพื่อนเขาก็เริ่มจัดแล้วอะไรเงี้ย ทีนี้ของซีเนี่ยมันก็จะแปลกมันก็จะแปลกๆนิดนึงนะมันก็จะมีต้นคริสต์มาสอยู่ตรงนี้แล้วก็สีก็จะมีหิ้งพระอยู่ตรงนี้ตู้นี้จะเป็นตู้มรดกตกทอดนะคะเพื่อนให้มาตอนที่เพื่อนกลับบ้านก็หิ้วกันมาจากชั้นบนลงมาชั้นล่างนะซีก็เลยเอาพระมาวางก็เวลาสวดมนต์ซีก็จะเนี่ยสวดมนต์อยู่ตรงที่บริเวณนี้แหละอะไรเงี้ยตรงด้านหน้าอะไรเงี้ยส่วนพระนี้นะคะสีก็เอามาจากเมืองไทยทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าสีเป็นคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์ก็หอบหิ้วกันมาจากเมืองไทยนะนอกจากนั้นก็จะมีตรงนี้ค่ะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่โรงแรมเขามีให้พนักงานก็คือตัวนี้ค่ะเป็นตัวเครื่องน้ำดื่มนะคะก็คือเขามีให้แล้วก็ที่สำคัญที่นี่ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่ต้องซื้อน้ำเองนะคะมันก็จะมีจังหวะบางจังหวะที่เราซื้อน้ำเองซึ่งเป็นช่วงที่โควิดเนาะแล้วก็ทางโรงแรมเขาก็คัดค่าใช้จ่ายบางส่วนแต่พอเขาเริ่มแบบกระเถิบได้เขาก็ให้กลับมาเหมือนเดิมเป็นสวัสดิการของพนักงานค่ะพวกน้ำพวกเนี้ยทั้งตู้กดน้ำแล้วก็น้ำก็จะเป็นสวัสดิการของพนักงานค่ะเดี๋ยวไปดูห้องนอนของสินะคะ ก็เข้ามาก็จะเป็นโซนของห้องแต่งตัวซึ่งอันนี้มันจะมีทั้งหมด7บานนะคะเราก็แบ่งกันไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นของสิเข้าไปก็จะเป็นชั้นของสิทั้งหมดเก็บเสื้อผ้าของสิแล้วก็อีก2อันนี้ก็จะเป็นของสาวสองสาวนะคะแต่นอกนั้นมันก็จะมีแบบที่เขามีเสริมของเขามาอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกแบบ ตู้ของเขาอุปกรณ์ของเขาทีนี้ก็จะมาดูห้องนอนค่ะ นี่คือเตียงนอนของสีค่ะ จะสังเกตว่าสีมีผ้าห่ม2ผืนนะคะก็มีผืนนี้แล้วก็มีผืนนี้นะคะผ้าห่มทั้ง2ผืนนี้นะคะ อันนี้สีได้มาจากที่ทำงานเก่าเขาให้มานะคะ ทุกครั้งที่เราไปทำงานที่ต่างๆเนี่ยค่ะเขาจะมีให้เลยว่าเตียงนอนของเราเนี่ยจะมี ฟูกมีที่นอนมีเตียงให้ แล้วก็มีหมอนให้2ใบนะคะ แล้วก็มีเซ็ตผ้าปูที่นอนแล้วก็ปลอกหมอนให้1ชุดนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีผ้าห่มให้1ผืน แล้วของพวกนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลาออกของพวกนั้นก็เป็นของเรานะคะ คือเราสามารถหิ้วหอบไปไหนก็ได้ พวกผ้าปูที่นอนหรือว่าผ้าห่มนะคะสีก็หิ้วมาเป็นผ้าห่มนะคะ แล้วก็มาที่นี่สีก็ได้หมอน2ใบ ที่ทำงานที่นี่เขาให้ตัวผ้า เป็นผ้าห่มอีกผืนหนึ่งซึ่งเป็นแบบเหมือนดูเวตอะแล้วเราก็ซื้อพวกปลอกผ้าห่มมาใส่เองสาวที่เนี่ยเขาอยู่ไม่ได้ถ้าอากาศไม่อยู่ในระหว่าง 21 ถึง 20 องศา แล้วสิริเป็นคนไม่ได้ อากาศเย็นเลย คือแบบอากาศ อุณหภูมิที่สิอยู่ได้คืออุณหภูมิ 27 องศาขั้นต่ำสุดนะคะก็เลยเป็นว่าโอเคเราปรับนะคะเราปรับเราก็เลยห่มผ้า2ผืนนอนค่ะคุณแล้วนอกจากนั้นดิฉันก็มีนี่ค่ะ จะสังเกตตรงนี้ ก็คือเป็นผ้าพันคอสิริเอามาคลุมหัวเพราะว่าเตียงของสิริมันลงช่วงแอร์ลงพอดีอะผม หัวของเรามันจะเย็นเกินไป ถ้าหัวเย็นเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นหวัดง่ายนะก็ใช้วิธีป้องกันตัวเองไป อันนี้ก็เป็นเตียงนอนของสิริค่ะ จริงๆแล้วเคล็ดลับการอยู่ต่างประเทศแล้วก็มาอยู่แบบ sharing อย่างใครๆที่กำลังจะเดินทางมาต้องอยู่เป็นแบบ bed space หรือว่าเช่าเตียง คือมันจะมีแบบให้เช่าเตียงเพราะว่าจะบอกว่าอพาร์ตเมนต์เดี่ยวที่เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงเดือนละ 2-3 หมื่นบ้านเราเลยนะคะ มันไม่เหมือนแบบที่เมืองไทยบ้านเราที่แบบห้องสตูดิโอมันราคาถูกอะไรเงี้ยไม่ใช่ที่นี่เนี่ยเช่าถูกสุดก็คือ bed space การเช่า bed space ก็จะเหมือนแบบนี้ค่ะ ก็คือแบบ ในห้องนึงมีหลาย ๆ เตียงแล้วเราไปเช่าหนึ่งเตียงนอนกับเขาแล้วก็ทุกอย่างก็แชร์ร่วมกัน แต่ของสิริดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นที่พักของโรงแรมแล้วก็พนักงานทุกคนเรารู้จักกันหมด แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆต้องไปเช่า bed space หรือว่าไปเช่าอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอน ที่มันแชร์ในแฟลตแฟลตหนึ่งมีหลายห้องนอนเนี่ยเราต้องแชร์อยู่ร่วมกับคนอื่นเนี่ยเราก็ต้อง adjust ตัวเองก็ต้องปรับตัวเองให้เข้ากับเขาให้ได้ แล้วก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของแต่ละคน บางอย่างเราปรับได้ บางอย่างเราปรับไม่ได้ อะไรที่เราปรับเขาไม่ได้ เราก็ปรับตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะสามารถอยู่กับเขาได้แบบ ง่ายขึ้นสันติขึ้นอะไรเงี้ย จริง ๆ แล้วสิอยู่กัน3คนก็มีแบบกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกคือแบบไม่พอใจนู่นไม่พอใจนี่ แต่ว่าสิว่า base ของการสื่อสารสำคัญที่สุด เราไม่พอใจอะไรเราพูดกันด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราแบบสามารถอยู่ร่วมกันได้สิโชคดีที่ roommate ของสิแต่ละคนเนี่ยเขาไม่ค่อยเรื่องเยอะ ไม่ค่อยมีใครเรื่องมาก ไม่ค่อยก้าวก่ายกันและกัน แล้วก็ ถ้าไม่สุดเต็มที่ก็จะไม่มีใครพูดก็จะต่างคนต่างเคารพสิทธิ์ของแต่ละคนไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าโชคดีที่เจอ roommate ที่ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ สะอาดแล้วก็ดูแลห้องเป็นอย่างดีนะแฟลตที่ซีอยู่เนี่ยมีห้องน้ำทั้งหมด2ห้องน้ำนะคะคือโดยรวมแล้วก็จะมี1ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวเล็กๆนะคะก็ห้องน้ำข้างนอกเป็นห้องน้ำแขกนะคะก็จะไม่มีตรงอาบน้ำแต่ว่าจะมีห้องน้ำข้างในที่เป็นในโซนเนี้ยในห้องนอนเนี่ยก็จะมีห้องอาบน้ำ ก็จะแยกชัดเจนเลยนะคะเคาน์เตอร์ใครเคาน์เตอร์มันนะคะ อาบน้ำก็ช่วยกันทำความสะอาดค่ะมี สัญญามัดใจกันว่า1อ่างอาบน้ำต้องสะอาดต้อง clean หลังจากที่เราอาบเสร็จนะคะห้ามมีรอยดำตรงอ่างนะคะเพราะว่าเราต้องเคารพสิทธิ์ของแต่ละคนนะคะแล้วก็อ่างล้างหน้านะคะเมื่อทุกคนแปรงฟันเสร็จคุณต้องทำความสะอาดหลังคุณใช้เพื่อที่คนอื่นเข้ามาเขาจะได้แบบไม่มีคราบอะไรติดค้างอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นแบบข้อตกลงระหว่างเราที่เราต้องช่วยกันดูแลค่ะห้องน้ำอีกห้องนึงนะคะอันนี้โดนสิริยึดแล้วเรียบร้อยแล้วก็ค่อนข้างที่จะสกปรกอยู่ฮะเพราะว่ายังไม่ได้เก็บนะคะก็เป็นห้องที่สิใช้วางของนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ทำสวนแล้วก็มีพวกเครื่องแต่งหน้าด้วยความที่เวลาที่เราแต่งหน้าเราก็ไม่อยากให้มันเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กระหว่างที่เขานอนเนาะเราก็มาแต่งหน้าที่ห้องนี้ค่ะแล้วก็มีไฟกระจกสำหรับแต่งหน้าให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูห้องครัวนะคะห้องครัวนี้นะคะเป็นเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอห้องครัวเลยนะคะนี่นะคะเป็นห้องครัวที่มีทุกอย่างให้เราพร้อมก็คือเครื่องซักผ้านะคะแล้วก็ตู้เย็นแล้วก็พวกเตาแก๊สไมโครเวฟนี่ก็เป็นของที่โรงแรมนะคะเตาแก๊สอุปกรณ์การทำครัวทั้งหมดก็เป็นของที่โรงแรมนะคะจัดให้พนักงานนะคะมุมนี้จะเป็นมุมที่เพื่อนๆเห็นสิถ่ายทำกันค่อนข้างบ่อยนะคะเวลาทำคลิปทำกับข้าวจะบอกก่อนว่าสำหรับเพื่อนๆนะที่กำลังจะเดินทางมาสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมมานะคะต้องนำมาด้วยเนี่ยมีหลักๆก็คือครกนะคะ ใครก็ตามที่ ชอบทานน้ำพริกชอบทาน ส้มตำแนะนำให้หิ้วครกมาด้วยเพราะว่าครกไม่สามารถหาซื้อได้ที่นี่นะคะแล้วก็การสั่งให้ร้านไทยเอามาให้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาเดือน2เดือน3เดือนซึ่งแบบต้องรอพวกอาหารไทยเนี่ยถ้าแบบยังไม่มีปัจจัยซื้อบ้านเรามาหิ้วมาถูกกว่าเอาสิ่งที่เราจำเป็นจริงๆอย่างเช่นพวกปลาร้าอะไรเงี้ยให้เอามานะคะก็จะช่วยได้แล้วก็พวกพริกป่นพวกอะไรเงี้ยเอามาได้เอามาเลยค่ะเพราะว่าการที่มาซื้อที่นี่ที่เป็นร้านไทยมันจะราคา double ขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้ก็คือห้องครัวของสินะคะที่ร่วมกันทำแล้วก็ร่วมกันทำความสะอาดร่วมกันรับผิดชอบแล้วก็ข้อสัญญาของเราคือพยายามรักษาความสะอาดให้เยอะที่สุดเพราะว่าที่นี่มันจะมีแมลงสาบเดินป้วนเปี้ยนอยู่ตามห้องครัวอะไรเงี้ยเราก็มีสัญญาใจกันว่าเราต้องทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากที่เราทำครัว จะบอกก่อนว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าแก๊สนะคะ ทั้งหมดนี้ สิริไม่ได้จ่ายเป็นการจ่ายเป็นการใช้จากส่วนกลางของโรงแรม รวมไปถึงอินเทอร์เน็ตนะคะ อินเทอร์เน็ตส่วนกลางนะคะสำหรับคนที่แบบไม่อยากติดตั้งอินเทอร์เน็ตที่บ้านตัวเองก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตส่วนกลางที่ ไปถึงทุกห้องแต่ไม่ถึงห้องนอนก็คือคุณสามารถใช้ได้ที่ห้อง living room ของตัวเอง หรือว่าจะไปชั้นบนสุดที่เป็นส่วนกลาง นอกจากนั้นที่นี่นะคะยังมียิมนะคะให้กับพนักงานอีกนะคะเป็นยิมที่ทุกคนเนี่ยสามารถไปออกกำลังกายได้แล้วก็เปิด 24 ชั่วโมงนะคะ นี่ก็เป็นการเปิดบ้านพักครั้งที่ 2 ของสินะคะ ที่พาเพื่อนๆมาดูใครก็ตามนะที่คิดว่า ชีวิตสิ อยู่ดีอยู่สบายดีมีที่พักดีๆ ถามว่าทำไมถึงได้แบบนี้จะบอกว่าถ้าเพื่อนๆมาเอง หรือว่ามาเป็นแบบวีซ่าท่องเที่ยวแล้วมาจ้ำวีซ่าทำงานเนี่ยเข้ามาทำแบบที่ทำงานที่ไม่มีสวัสดิการของที่พักให้เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าของสิเนี่ยโชคดีคือสิทำงานในที่ที่เขามีสวัสดิการมีที่พักมีอะไรให้ต่างๆอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้อยู่สบายนิดนึงนะคะส่วนใหญ่แล้วที่พักของโรงแรมพนักงานโรงแรมไม่ว่าจะสิริจะทำงานที่ไหนก็จะคล้ายๆกัน คือมีทุกอย่างให้แบบเนี้ยคล้ายๆกันหมดทุกที่นะคะ ก็เลยเป็นเหตุและปัจจัยที่สิอยากให้เพื่อนๆบอกใครก็ตามที่อยากมาทำงาน ที่ดูไบอยากมาทำงานที่ UAE แล้วหางานเนี่ยสิอยากให้หางานที่เขามีสวัสดิการที่พักให้นะคะ จะเป็นการเหมาะสมที่สุด อันนี้ก็เป็นการเปิดบ้านให้เพื่อนๆดูวันนี้เดี๋ยวสิต้องออกไปข้างนอกแล้วรถบัสกำลังจะมาแล้วค่ะอีก 15 นาทีเดี๋ยวสิต้องออกไปข้างนอกแล้ววันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ